โอไฮโอมินาซังวันนี้ก็มาพบกับผมคาคุโระเซนนะก็ผมมากับน้องอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าน้องมินโตะนะฮะ ซึ่งยอด sub เขาเยอะกว่าผมนะ
ครับฮัลโหล
เอ้ยใจเย็นๆไม่มีโหมดเราอะ
อ๋อ อ๋อนี่มันเสียงกูพี่
<laughs> ไม่เสียงแน่นอน ไม่เสียงแน่นอนเฮ้ยก่อนมินโตะ ABS ว่ะมินโตะชอบสีเหลืองไงแต่มันมีแต่สีอะไรแหละ
ไอ้
นี่นะ
บัดดี้ไอ้
นี่นะเดี๋ยวพี่วาดคอสมินโตะให้ดูนะครับน้องๆพี่วาดเหมือนอยู่ละ นี่ใครใครจะว่าน้องชายตัวเองไม่เป็น
พี่ อ๋อมีผมด้วย
Oh my god! นี่แหละ ผมก็อุตส่าห์ให้โจทย์ง่ายๆน้องเขาไปนะไม่รู้ว่าน้องเขาเอาโจทย์ยากมาให้ผมทำไม
โอ้มันไม่ยากเลย
นี่
เฮ้ย
อีกบอท
โคตรน่ารักว่ะ เอ้ยดู วาดสวยยังวะ
ไอพี่ พี่วาดกาก
ทำไมไม่ให้โจทย์อะไรอย่างงี้ก่อน
ไม่ เปลี่ยนมุกไว้อะ
ง่ายไงก็ใจง่าย
เอ้ย เราไม่ตัวอย่าว่ากูติดคุกกันเนี่ย เราดีพี่โจทย์ง่ายๆแล้วไม่รู้ว่าน้องไปโตเขาจะเอาอะไรมาให้ ไอ้เหี้ย อ่ารอบนี้ผมตั้งใจหน่อยแกะอันนี้จะอ้วนหน่อยนะฮะอ้วนหน่อย
เสร็จแล้ว
ไม่ร้องกันด้วยนะ เฉียบละ
อีกแล้วเออ ทำไมต้องเป็นอันนี้วะ เหงาจังวะเล่นกันสองคน ทุกคน
แค่นี้ก็โดนประหารจะได้โคตรละ เสร็จละเสร็จละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ skill จังอะ
มินโตเราวาดอะไรมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลย ก็บอกแล้วอย่าใช้เวลาเยอะไม่เชื่อพี่ <laughs> ก็บอกแล้วอย่าใช้เวลาเยอะ
ไม่ แม่ง
ก็บอกแล้วอย่าใช้เวลาเยอะ
เฮ้ยไม่เอ้ย
เห็นเลย
นี่บั๊กอะโอ้
พอ มินโตะมินโตะทำร้ายพี่
ดูผมทำครับ
ก็น้องๆดูมินโตะทำร้ายพี่ดิฮะ
วัดกูนะ
<laughs> ใครมันจะวาดแบบ <laughs> อ่ะ
ผมถาม